ตอนนี้เราจะต้องมีเรื่องปกติใหม่ที่เรียกว่า new norm นะคะหรือ new normal นะคะสิ่งหนึ่งที่เป็นอีกผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่ประชาชนต้องนำติดตัวก็คือหน้ากาก ถ้าเราใช้หน้ากากครั้งเดียวแล้วทิ้งไปนะคะตรงนี้ก็จะก่อให้เกิดขยะอย่างมากมายเราก็เลยได้พยายามจูงใจแล้วก็รณรงค์ให้มีการใช้หน้ากากอนามัยแบบผ้าประโยชน์นี้มีตรงที่ว่าประชาชนถ้าหากว่าประชาชนจะใช้หน้ากากผ้าแล้วประชาชนควรจะทราบว่าหน้ากากผ้าของตัวเองเนี่ยมีคุณสมบัติระดับใดนะคะระดับหนึ่งเนี่ยเป็นระดับที่สามารถกรองอนุภาคได้ในระดับที่พอใช้นะคะแต่ว่าไม่มีการป้องกันละอองฝอยนะคะคือไม่มีคุณสมบัติการสะท้อนน้ำอันนี้ก็คือระดับหนึ่งนะคะถ้าหากว่าเขามีคุณสมบัติสะท้อนน้ำเข้าไปแล้วก็ให้เขาเป็น1ดาวนะคะ ระดับที่2ก็เป็นระดับที่ป้องกันฝุ่นได้ระดับดีนะคะแล้วก็ไม่ป้องกันละอองฝอย ถ้าหากป้องกันละอองฝอยเราก็ให้เป็น2นะคะแล้วก็เติมดาวเข้าไป1ดาวนะคะก็2แล้วก็ดาวนะคะระดับที่3ก็เช่นเดียวกันนะคะอันนี้เป็นการป้องกันฝุ่นได้ดีมากนะคะดีมากนะคะแต่แน่นอนก็ต้องหายใจได้นะคะ แต่ไม่ป้องกันละอองฝอยนะคะก็ได้ถึงระดับ3แต่ถ้าหากว่าเขามีคุณสมบัติสะท้อนน้ำด้วยนะคะเขาก็จะเป็น3ดาว
สำหรับเครื่องนี้นะครับเป็นการทดสอบการสะท้อนน้ำนะครับของผ้านะครับนั่นหมายความว่าเราจะวัดความสามารถของเนื้อผ้านะครับที่ป้องกันการซึมผ่านของน้ำนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะใช้ทดสอบใน ตัวหน้ากากผ้านะครับซึ่งภายนอกของด้านนอกของหน้ากากผ้าเนี่ยควรจะมีสมบัติการป้องกันการซึมผ่านของน้ำนะครับความสามารถในการสะท้อนน้ำเนี่ยเป็นทั้งหมด 6 ระดับนะครับซึ่งตามมาตรฐานแล้วเนี่ยหน้ากากผ้าควรจะอยู่ในระดับที่3นะครับซึ่งหมายความว่าน้ำที่หยดลงไปเนี่ยจะกลิ้งเหมือนหยดน้ำกลิ้งบนใบบัวนะครับไม่ซึมผ่านเข้าไปลงไปในเนื้อผ้าครับ
ถ้าท่านใดสนใจภาคเอกชนเนี่ยก็ มาตรวจได้นะคะซึ่ง ในเบื้องต้นทางกรมวิทยาศาสตร์บริการก็ให้การสนับสนุนที่อาจจะยกเว้นค่าธรรมเนียมนะคะแต่ว่าค่าวัสดุที่ใช้ในการตรวจเนี่ยท่านก็ต้องช่วยรับผิดชอบนิดหนึ่งนะคะเราช่วยกันนะคะแต่สำหรับที่เป็นองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะหรือผู้ใดที่ต้องการบริจาคนะคะให้กับ ประชาชนหรือบุคลากรทางการแพทย์อันนี้เนี่ยเราก็จะบริการให้ฟรีเช่นเดียวกันนะคะโดยท่านสามารถที่จะติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 02-201-7124 นะคะหรือที่ www นะคะ dss.go.th นะคะ backslash นะคะ labcovid backslash ค่ะ